<laughs> เออ เออเห็นตัวหนึ่งเฮ้ย มันหักกูใหญ่ตัวมองหกจาหลอนนะ มองสิบหน่อยก็มองหกจาเลย <laughs> อ๋อ นึกว่าสิบ่เห็น มองสิบคือเก่าครับหมาน เอ้า เห็นน้ำโตก็ยังดีอยู่ สุด มีบ่ล่ะจม อ๋อตัวเดียวก็ยังดีบ่ได้ โอ้ยเห็นปลาไอ้นี่ตัวเดียวบ่วะนี่ เอามองสิบสามตอนสุดท้ายก็แล้วกันครับ อืมที่ขี่กันลุยเฮ้ย อ๋อ พอดีแท้เหือ อืม ของเป็นของเหือนี่ปู้ เอามึงเอา โอ้ยประมาณเลย อืม ปลาหมากบาน โอ้มันถือบางสุด มันข้าปากหมอ เห็นสองตัวอยู่เนี่ย <coughs> เห็นสองตัวพ่อแม่พี่น้องอยู่มันเนี่ย มองสิบสามกับมองสิบเห็นสองตัวสรุปผลงานครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เห็นปลาหมากบานสองตัวครับมองสิบสามกับมองสิบตัวใหญ่เนี่ยจังน้อยนะมองสิบกับตัวหลุดลงมานะมองสิบสามเอาบ่แม่นเบิ่งดีๆครับบ่แม่นปลาตะเพียนเด้คนละทรงเลยครับทั้งน้ำโขงเพิ่นเอิ้นปลาหมากบานเนาะทั้งบ้านผมว่าปลาหมากบานเพิ่นว่าผมกับบ้านเพิ่นมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นล่ะครับคันคันเข้าร้านอาหารเขาไปต้มยำรองจากปลาโจกครับมันสิเป็นเขาเอิ้นปลาโจกเงินคันร้านอาหารไปซื้อเพิ่นว่าซั่นนะครับแต่ว่าทางบ้านเราเอิ้นปลาหมักบานเนาะเอ้ามื้อนี้ก็พอได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับปลาน้ำโขงจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมงานนาเวียงแกอินดี้เฮาครับทีมงานน้อยๆครับหาปลาในแม่น้ำโขงใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับหากินลุ่มแม่น้ำโขงเอาจั่งใดคลิปนี้บ่าวต่ำก็ลาไปส่ำนี้แล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ขอบคุณครับสำบายดี